สวยตั้งแต่เด็กเลยล่ะคะส่องพัฒนาการความงามของอแมนดาเจ้าของมงกุฎ Miss Universe Thailand 2020 ค่ะ สวยสมมงจริงๆค่ะสำหรับสาวอแมนดา สาวภูเก็ตลูกครึ่งไทยแคนาดา เจ้าของมงกุฎ Miss Universe Thailand 2020 นี้ ที่เรียกได้ว่าความงามของเธอเฉิดฉายและโดดเด่นมาตั้งแต่เริ่มแรกของการประกวดเลยล่ะค่ะ ทันทีที่สวมมงกุฎเธอนั้นก็คือความหวังหนึ่งเดียวของสายสะพายไทยแลนด์ที่จะไปคว้ามงสามมาให้กับเมืองไทย หากจะพูดถึงเรื่องความสวยแล้วก็ได้มีการพากันไปชม เปิดภาพสมัยวัยเด็กของเธอการผ่านทางโซเชียลล่ะค่ะ การันตีได้เลยนะคะว่าเธอสวยมาแต่เด็กๆเลย แม้เจ้าตัวจะบอกว่าตอนเด็กๆ ใช้ชีวิตที่ภูเก็ตกับคุณพ่อคุณแม่นั้น ก็คือทำโมนและโซนสุดๆ เหมือนกับเด็กผู้ชาย ไม่มีเวลาจะเป็นนางงามเลยสักนิดก็ตามค่ะ และถ้าจะบอกได้ว่าไม่กดดันเลยก็คงไม่ใช่ มันก็ยากนะคะ คืออาจจะไม่ได้กดดันจากรอบข้าง แต่มันกดดันจากตัวเราเอง เพราะว่าเราอยากทำให้ดีที่สุด แต่ทุกครั้งที่เป็น the end of the day ห้าจะต้องกลับมาหวนคิดว่าวันนี้เราทำดีที่สุดแล้วนะ ต้องบอกกับตัวเองว่าเราทำดีแล้ว เรากดดันตัวเองเยอะไม่ได้ เพราะว่าเราจะไม่มีความสุขเลย ที่ผ่านมาในรอบออดิชั่นด้านั้นกดดันมาก ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าคุณพ่อนั้นป่วยเข้า ICU ด้วย คุณพ่อเป็นโรคกระดูกข้อเสื่อม พ่ออายุก็เกือบ 70 แล้วต้องไปเปลี่ยนสะโพก แล้วพอเปลี่ยนแล้วเกิดมีอาการเส้นเลือดตีบในขา ก็เลยต้องเข้า ICU วันนั้นเป็นวันที่เรามีความกังวล แต่พอสุดท้ายทุกอย่างผ่านไปด้วยดี คุณพ่อก็ออกจาก ICU และช่วงนั้นเป็นช่วงที่เก็บตัวทุกๆวัน ด้านั้นก็เริ่มอยู่กับตัวเอง สนุกมากขึ้น ส่วนที่หลายคนมองว่าอแมนด้าไม่ไทย พอที่จะเป็นตัวแทนประเทศไปแข่ง เธอก็บอกว่านี่ยังไม่ไทยอีกเหรอคะ ด้าเกิดและโตที่เมืองไทย ที่ภูเก็ต แม่เป็นคนไทย ด้าเป็นคนไทยคนหนึ่ง ถ้าจะบอกว่าด้าไม่ใช่คนไทย ด้าว่ามันรู้สึกไม่โอเคนะคะ แล้วถ้าอย่างนั้นด้าอยู่ในของเคสไหนล่ะ ถ้าด้าอยู่ไทยแล้วไม่ใช่คนไทย แต่พอด้าไปอยู่เมืองนอก เขาก็บอกว่าเป็นเอเชีย และตัวด้าเองจะต้องยืนตรงไหน ต้องเปิดใจยอมรับด้วยค่ะว่าด้าเป็นคนไทย เกิดและโตเมืองไทย แม่ก็เป็นคนไทย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้เธอต่อไปค่ะ และในวันนี้เราเลยไม่พลาดที่จะพาทุกท่านมาชมภาพของสาวอแมนดาตั้งแต่เด็กกันเลยว่าจะสวยและน่ารักขนาดไหนมาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ